สนใจไหมครับ <laughs> นี่เรามาดูรถล้านเก้าอีกแล้วครับ
อืมไม่สนใจ
เนี่ย ก็ที่ไปดูประคนชัยก็แกแนะนำมาคันนี้ครับ
ยอมเลยนะ ไม่ยอมแพ้เลยนะ
ฮะ อะไร
เอาจริงเหรอ
จริงเลย เฮ้ย แต่เครื่องมันก็เดิมดีอยู่นะ
หันหน้ามาดิ เอาแมสดิเอาแมสลง
เนี่ย
โอ้มันเอาจริงแล้วนะ
เดิมไหมวะพี่ ผมว่าเคยแกะมา อื่นอาจจะแกะเช็ค เอแกะเช็ค แต่มันก็มันเหมือนจะเดิมนี่เนาะ แต่ทำท่อมาแล้วนี่
ต้องดูภายใน
ทำท่อมาแล้วครับ คันนี้ ตัวนี้เครื่องสองพันห้า คันนี้ถ้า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 เอาคันนี้อื่นจะแถมแถมไฟไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ฝาท้ายคาร์บอนให้ด้วย
มีไหม
เออ ถามแล้ว
ก็
ราคาดาวอยู่ประมาณผมมีงบประมาณห้าหมื่นครับ ไม่ได้ขอเงินพ่อนะ เงินตัวเอง
เพื่อนเพื่อนพี่อยู่ไหน
ไหน
ข้างร้าน เดี๋ยวเข้าไป
ใช่ไหม ฝาฝากระโปรงคาร์บอนครับ ยังไม่เหลืองเลยเนาะ สวยเลย เนี่ย แต่มันเป็นรถที่แต่งมาแล้วไง มีวัดบูทมาแล้วครับ ภายในก็สวยอยู่นะ อืม ภายในเดิมๆดีครับ ตัวนี้น่าจะ Smart Cab Smart Cab ครับ Smart Cab ด้วย เนี่ย เห็นไหมครับ เอาไปก็ไปซ่อมสีหน่อย ถ้าเอาคันนี้นะ แต่ก็ดูไปเรื่อยๆครับ ยังไม่รีบครับ หาไปประมาณถึงสิ้นปีอ่ะ เก็บเงินก่อน แต้มออกนะ ถ่ายรูปก่อน ตัวนี้มันเป็นตัวตัวตัวแรกอะที่มันเป็น ใช่ไหม ตัวแรกใช่ไหมครับ ของ สองพันห้า All New อะใช่ไหม ใครรู้บ้าง ดูงานคาร์บอนงานของนี้ครับ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่หรอก รหัสเครื่องมันอยู่ตรงไหน ว่าไงพี่ สวยไหม
ได้อยู่
แต่มันยังไม่รู้ไงว่ามันมีเยิ้มมีอะไรไหม เพราะว่าอื่นล้าง
ลองสตาร์ทดูคุณเจ
เนาะ ลองดูอะ
เดี๋ยวเขาเจสตาร์ทเลย
ตัวนี้แม็กห้ารูครับ
มาดีเนาะห้องเครื่องเนาะ
นิ่มอยู่เนาะ
เออเงียบกริบเลยว่ะ
ถ้าเร่งมันจะมันจะเป็นวาล์วเคกนิดหน่อย
เร่งได้นะ
ครับ ลองเร่งดูซิพี่แต้ม นิ่มเหรอ เหยียบอีก
เรียบหรอก
อืม
รถดีเลยรถปีใหม่ด้วยนะ
นี่ปีเท่าไหร่ครับ
อันนี้ปีสองพันสิบห้า
สองพันสิบห้า
ใช่ รถปีสองพันสิบห้าเลยวิ่งแค่หกหมื่นโลเองนะ
หกหมื่นเองแล้วครับ
ใช่โอ้โหดูหน้าดูข้างหน้าได้
โอ้
เออ
เลย
เนาะไม้น้อยมากเลย
ดูข้างหน้าได้เลยนะใช่ใช่
ใช่ไหม ไม้เดิมใช่ไหมไม่เคยลดใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่เดิมไม่เดิม หกหมื่นโล
หกหมื่นโล
ลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากเห็นไหมหกหมื่นโล
ไม่เคย remap อะไรมาก่อนใช่ไหมครับ
ยังไม่เคยค่ะ เดิมๆเลย
ราคาเท่าไหร่พี่
ราคาตอนนี้ที่สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่แสนเจ็ด
ใช่ลดได้อีกนะถ้าชอบลดได้ลดก็ได้อีกอันนี้คือตั้งอยู่หน้าร้านยังไม่ได้ลดค่ะ ถ้าชอบก็คุยกันได้ลดได้อีก
ราคาก็ได้อยู่เนาะ
แล้วก็เครดิตก็ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์เลย
เพราะมันเป็น ครับ
ราคาลดได้อีกนะคะนี่คือสี่แสนเจ็ดคือตั้งหน้าร้านค่ะถ้าชอบจริงๆก็คุยกันได้คุยราคากันได้ ให้แต่ชอบรถก่อนเรื่องรายละเอียดราคาเราคุยกันได้ค่ะ ลูกค้ามาดูเยอะมาก
มันจะมีเข้ามาอีกไหมพี่
น่าน่าจะมีเข้ามาอีกอยู่ค่ะแต่ว่าก็ต้องรอ
อืม
ค่ะ แต่คันนี้สวยมันจะมีอีกคันหนึ่งคันหนึ่งได้ดูยังสีดำ
สวย ยังนะครับอ๋ออยู่นู่นบอก
คันนั้นเข้ามาใช่อยู่ที่เต็นท์นั้น
มันเป็นในตัวซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น X Series
อืม
อันนั้นก็มีเครื่องเสียง
สวยอยู่เด้
เริ่มชอบไหมล่ะ
โอ้
โอ้เดี๋ยวแต้มขับต้องป้ายแดงเหรอ อันนี้เขาจะแถมฝาท้ายคาร์บอนให้
ใช่
เขาอืม
เฮ้ยแต่รถวิ่งหกหมื่นเลยนะเนาะ
เนาะ
นี่ไงรถของทำไมใครมาวิ่งหกหมื่น
รถเดิมๆไม่น้อย ราคาคุยกันได้อีกลดได้อีก
ดีแต่มันเป็น smart cab นี่แหละชอบตรงเนี้ย
ใช่มันเปิดแคปได้
สี่แสนเจ็ดครับคันนี้
สี่แสนเจ็ดหรอ
อืม
ใช่ลดได้อีกนะอันนี้คือตั้งหน้าร้าน
ลองถาม
ตั้งหน้าร้านสี่แสนเจ็ด
ถ้าวางดาวตอนเนี้ยจะเท่าไหร่
ถ้าวางดาวประมาณแบบห้าหกหมื่นจะ
ได้ค่ะก็
มันจะผ่อนประมาณเท่าไหร่
ค่างวดก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณน่าจะเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ใช่ค่ะ
อ๋อเออ
ไป
สบาย ผ่อนสบายมากครับ
ก็ แล้วราคามันมันโอเคด้วยแต่
ครับ
X Series นั้นอยู่ที่ห้ากว่า
ห้าแสนกว่าใช่ไหม
ใช่ ถ้า X Series ตัวสีดำนะ อยู่ที่ห้ากว่าค่ะ
หนึ่งมันแห้งมากเลยเนี่ยก็ดูก็รู้ว่ามันใหม่เนาะ แต่ว่า
รถมันไม่น้อย
เออ
ใช่ อันนี้ไม่น้อยหกหมื่น
ดูอะ
ไม่เทเนาะ
ใช่ค่ะ หกหมื่นโล ก็เอามาเข้ามาก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลย
มันแห้งมากเลย
อืม
อันนี้สีเดี๋ยวเราจะขัดให้เก็บให้นะคะ
ครับ
อันนี้ให้ลูกค้าดูเดิมๆก่อน
เก็บฝาท้ายอะไรเก็บให้หมดเนาะ
เก็บได้หมดค่ะ
แกว่าแกพี่บิ๊กแกว่าจะเปลี่ยนไฟนี้แล้วก็ฝาท้ายให้
ได้ ได้ได้ เพราะว่าอันนี้จะให้ลูกค้าดูเดิมๆก่อน
ครับ
ค่ะ ขับเข้าไปดูข้างในไหม จะได้เปิดกว้าง
ไม่ไม่ ไม่เป็นไรหรอกครับ อยู่อย่างนี้แหละครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับ มือใหม่มือใหม่ ดู อี จี อาร์ ก่อน
ถ้าดาวเยอะข้างนอกก็จะถูกลง ถูกลงอีก
เนาะ
อันนี้ก็ถ้าดาวก็น่าจะอยู่ที่เจ็ดพัน เพราะว่าถ้าไม่ดาวก็น่าอยู่ที่แปด
เจ็ดพันกี่ปีครับ
ได้สูงสุดเลยค่ะ สูงสุดคือแปดสิบสี่งวด เราต้องลองจัดไฟแนนซ์ เดี๋ยวไฟแนนซ์จะไล่ให้เราดูเลย
ครับ
ว่าพี่จะเอาเท่าไหร่ ยังไงยังไงอะไรเงี้ยพี่ดาวเท่าไหร่
อืม
ค่างวดเท่าไหร่ ค่ะ ได้กี่ปี
อืม
ไฟแนนซ์ก็จะไล่ให้เราเลย
ครับ แต่สภาพมันก็
โอเคเลยแหละข้างในยิ่งโอเคเลย
นั่นแหละครับ ภายในก็สวยอ่ะมันสวย ภายในเดิมๆดีครับ เนี่ย ไว้ขับถ่ายคลิปก็ไม่เร็วครับห้าเกียร์ smart cab ซะด้วยไว้รับสาว <laughs> สวยไหม
เนาะ
เนาะ
ห้องเครื่องสวยจัด
กลัวแต่ไม่ทันอื่นแหละ <laughs> ครับ
เพราะว่าถามเข้ามาในเพจจะเข้ามาดูสิ้นเดือนนี้แหละ
อืม
เขาบอกว่าจะพาพากันเข้ามาดูแต่ว่าไม่มีใครจองนะ
โอ้ ถ้าจองมันสูงสุดได้จองได้เท่าไหร่
เอาอยู่มัดจำหกโลวันนี้ไม่ใช่บ่
พรุ่งนี้
บ่
ก็ถ้าสนใจจริงๆก็มาจำหนึ่งพันบาทค่ะ เงินหนึ่งพันบาทนี่จะรวมในเงินดาว
อืม
แต่ถ้าในกรณีที่จัดไปแล้วไม่ผ่านทางเราคืนเงินหนึ่งพันบาทคืน แค่นั้นแหละค่ะ ก็เหมือนทำการจองไว้พันพันหนึ่ง
น่าจะไม่ทันหรอกเงินผมมันได้เดือนหน้า <laughs>
ก็ไม่เป็นไรนะ ก็จองได้แล้วก็คุยกันได้
ครับ
เราคุยละเอียดกันได้ เพราะว่าเงินเราเราต้องทำการจัดไฟแนนซ์จัดอะไรก่อนเนาะ
อืม
มันก็ต้องใช้เวลา
จองหนึ่งพันนี่มันอยู่ได้กี่ครับ
เงินหนึ่งพันนี้ก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าเลย ลูกค้าจะตอนไหนเราสะดวกเราคุยกันได้ก่อนค่ะ
อ๋อ ครับ
รถรถเราก็จะเก็บไว้ให้ค่ะแต่นั้น
ดูสิ้นเดือนนี้หรือว่าสิ้นเดือนหน้า
ก็ประมาณก็ได้นะสิ้นเดือนหน้าเพราะว่าตอนนี้สิ้นเดือนนี้มันก็อีกวันเดียวก็สิ้นเดือนแล้ว
อืม <laughs> สีเก็บให้ใหม่เนาะครับ
ใช่ค่ะ เก็บให้ใหม่ทั้งคันเลย
โอ้โห
อันนี้เราให้ลูกค้าดูเดิมๆก่อน แต่ยังไม่ทำอะไร
ครับ
ค่ะ ทุกคันเลยแต่ยังไม่เก็บ
สวยครับ ปิดฝาหน่อยพี่แต้มปิดฝาให้หน่อยครับ
สวยเลยยังไม่ได้ล้าง
สวย ครับ
รถทุกคันแบบโดนฝนมาแบบ
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ตัวนี้สี่แสนเจ็ดครับ ผมจะวางดาวประมาณ งบผมมัน เอ่อ ประมาณห้าหกหมื่นครับ รอดูครับว่าจะได้ตัวไหน แต่ก็ไม่แน่นอนครับ เพราะว่ามีคนเขาก็อยากได้เหมือนกันเหมือนกับเรานี่แหละครับ <laughs> บายบายครับ หาไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ รถเต็มเลยครับ ร้านสกาวเจริญยนต์ครับ